มามานี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับผม การเฮ็ดงานของตัวเครื่องครับผม นี่ส้มที่หั่นไว้แล้ว ใส่ลงไป ฟึบ ฝาปิดเลย ปึ๊บ เปิดสวิตช์ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม แทบบ่เหลือเนื้อเลย คั้นดีครับ ส่วนข้อดีอีกอย่างครับผมบ่มีสายไฟครับผมบ่ต้องเสียบไฟให้ยาก มีแบตเตอรี่ในตัวครับผม อืม ที่เป็นสายชาร์จ Type C Type C ยู เอส บี เครื่องจัดการอัตโนมัติเลย ไม่ต้องเฮ็ดให้ยากอย่างเลย ปึ๊บ อืม เอ้าจังหวะนี้แนะนำครับผม ฝากไปจัดโลดด้วยครับผม อ้าย สุดยอด